สวัสดีค่ะ ฉันครูโสพิศ Sopit channel ในคลิปนี้จะมาชวนเพื่อนทำกล้วยหนึบ กล้วยหนึบเราจะใช้กล้วยน้ำว้า ลูกสวยๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ จะไม่งอมค่ะ เอากล้วยที่ไม่งอม ยังติดเขียวอยู่นะคะ เราจะตัดแล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะ การทำกล้วยหนึบนี้ทำเพื่อที่เป็นการถนอมอาหารนะคะ สำหรับบุคคลที่ไม่ชอบกล้วยหวานหรือไม่ชอบน้ำตาลเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้วิธีการตากน้ำตาลจะสูงมากค่ะ สำหรับกล้วยตากนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยทำเป็นกล้วยหนึบอร่อยแล้วก็เก็บได้นานนะคะ ใช้ระยะเวลาไม่นานด้วยนะคะ แต่ขั้นตอนจะเพิ่มมาอีกนิดนึงจากกล้วยตากทั่วไป เดี๋ยวไปล้างน้ำกันค่ะนะคะ แล้วต้นกล้วยนี่เราต้องล้างเปลือกเสมอนะคะ เพราะว่ามันจะมีฝุ่นแมลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือล้างให้สะอาดใสๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ เราไปต้มกันเลย เพื่อไม่ให้กล้วยเขาดำนะคะ เราต้มน้ำแล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ พอน้ำเดือดก็ใส่กล้วยลงไปเลย หรือบางคนไม่เดือดก็ใส่ได้นะคะ แต่ว่าเวลาต้มออกมาแล้วเนี่ยสีมันจะคล้ำ เราจะต้มประมาณสามสิบนาทีนะคะเราต้มเขาสุกแล้วนะคะ แตกแล้วแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราก็จะไปน็อกน้ำเย็นเลยนะคะ ตักใส่น็อกน้ำเย็นเลย เพื่อนจับดูนะคะ ถ้าน้ำร้อนนี่เราเปลี่ยนน้ำนะคะ พอเขาเย็นแล้วเราก็จะขึ้นจากน้ำให้สะเด็ดน้ำค่ะ เดี๋ยวเราไปทำต่อเลยค่ะ พอเย็นได้แบบนี้นะคะ เราน็อกน้ำเย็นมาแล้วเนี่ย เราก็จะมาปอก กล้วยเขาจะเหนียวหนึบแบบนี้เลยนะคะ อันดับต่อไปเราก็จะมาทับให้เขาแบนหน่อยนึง ให้ไม้ทับกล้วยแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องแบนมากนะเพื่อน ประมาณเศษหนึ่งส่วนสาม เราก็มาเรียงนะคะ ใส่ถาด เดี๋ยวเราจะไปอบต่อนะคะ ให้เขาแห้งแล้วก็หนึบ เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปอบเลยค่ะ หรือใครไม่มีเตาอบใช้ตากแดดก็ได้นะคะ แต่จะช้านิดนึงนะคะ เราจะใช้อบเพื่อย่นระยะเวลานะคะ ถ้าตากแดดก็ประมาณ ถ้าแดดแรงๆนะคะ ประมาณวันหรือสองวัน แต่อันนี้เราย่นระยะเวลาเลย เราใช้อุณหภูมิ เจ็ดสิบ องศานะคะ ในระยะเวลา สามสิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามากลับกันแล้วก็ดูว่าเขาแห้งตามพอใจหรือยังนะคะ กล้วยน้ำว้าหนึบของเราแห้งพร้อมทานพร้อมเก็บแล้วค่ะนะคะ จะได้สีแบบนี้เลยนะคะ จะเห็นว่าอันนี้เราย่นระยะเวลาโดยการใช้เตาอบเลยค่ะ เพื่อนไม่มีเตาอบสามารถตากแดดได้นะคะ ได้ แต่อันนี้เราใช้วิธีอบ ใช้ไฟ เจ็ดสิบ องศา แล้วก็อบประมาณ สองชั่วโมงค่ะ นะคะ จะบีให้เพื่อนชมนะคะ เนื้อเขาจะหนึบๆแบบนี้ค่ะนะคะ หนึบๆแบบนี้เลย เพื่อนๆลองทำทานนะคะ เพราะการที่เราทำเป็นกล้วยน้ำว้าหนึบเนี่ย เราไม่ต้องการให้เขาหวานมากนะคะ อร่อยค่ะ และก็เป็นการถนอมอาหารอีกรูปแบบหนึ่งเลยนะคะ ที่นิยมกันมากในช่วงนี้ ทำเหมือนกับมันหนึบ มันเทศหนึบก็เหมือนกัน แต่มันเทศหนึบเนี่ย เขาจะใช้วิธีการนึ่งสองรอบสามรอบ หมายความว่านึ่งเสร็จเอามาตากแดด อีกวันหนึ่งก็นึ่ง แล้วก็มาตากแดด ทำสองสามรอบแล้วเขาถึงจะหนึบให้นะคะ เพื่อนๆชมที่นี้แล้วถ้าเป็นประโยชน์และชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่ได้พบกับการแปรรูปอาหารประเภทต่างๆของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ